เต้นเป็นตาฮักได้ล่ะ เต้นค่อยๆ เต้นดอง <laughs> วิถีชีวิตชาวประมงนะครับ ช่วงเช้ามากอะ เพิ่นกำลังขึ้นมาท่าเรือนะ เอาปลาขึ้นมา เอามาส่งแม่ค้านะครับ แม่ค้ามารับปลาอยู่ท่าเรือเนาะ ท่าเรือสิอยู่ทางพู้นนะครับ นายพลก็จอดรถอยู่พู้นนะครับ ป่าบัง เป็นภูเขานะครับ งามเลยพี่น้อง วิวทางนั้น
สู้ๆ น้ำไหลมาแบบกัน
ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพ่อแม่นะครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเฮา สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ สวัสดีค่ะ แม่บ้านนายพลนะครับ นายพลคนบ้านนอกนะครับ กลับมารายงานตัวนะครับ กับอีพ่ออีแม่เฮาอีกคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ พี่น้อง หลังจากห่างหายไปโดนเติบเนาะพี่น้อง คลิปนี้นายพลกลับมาพาพี่น้องมายกยอนะครับ ยกสะดุ้งอีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะพี่น้อง นี่ บ่มา มื้อนี้นายพลพาพี่น้องสอดมาทางโนนสังนะครับ บ้านโคกม่วงชุมนะครับ ตำบลโนนเมืองนะครับ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ วันนี้ออกมืดๆครึ้มๆนะครับ เมื่อคืนนี่ฝนถล่มนายพลมาฮอด โอ้ย ม่วนแซวเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปซ้ำตัวนั้น ครับ เฮามาลุ้นกันยาวๆ กับแม่บ้านนายพลคือเก่าครับผม โอ้ ปลาใหญ่ขึ้น ตัวงามอยู่เลยเนาะปลา ไข่บ่
ไข่ มันก่อน มันเม็ดเดียวออกจากกระชัง
<laughs> ตัวนี้ ถูกไง
ปลาไข่
ไข่เต็มท้องเลย
ดันขึ้นมา โอ้
เอ้า
ปองขาด ขาดล้มลง
<laughs> สะดุ้งก็ขาดหลายให้ เออ
ว่า
หัวเสียบ เต้นเป็นตาฮักได้ล่ะ เต้นค่อยๆ เต้นดอง
หมดก่อน
<laughs> ทุกคลิปไปหากินในทางเขื่อนลำปาวเนาะพี่น้อง คลิปนี้เฮามาหากินทางเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ อันนี้น่าจะเป็น ลำพะเนียง เนาะ ปากลำพะเนียงไหลตกเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ นายพลก็บ่แน่ใจเนาะ น่าสิแม่น ปลาตะเพียน หัวเสียบสามเส้น
ป้องขาดพอดีเลย
<laughs>
ป้องขาด
สะดุ้งก็ขาดให้
มาเป็นคู่ ลูกมาเป็นหมู่
<laughs> ปลาข้าวหลามบ่แม่ มาผู้เดียว โคโล
เรียกว่าสิได้บ่
<laughs>
ไปแล้วบ่เห็น
บ่ได้จอย ตัวนั้นเต้นรอดไปซ้ำ
ไปซ้ำ ออกป้องขาด ป้องขาดนะที่มันเห็นมัน
เออ เปลี่ยนด่างมาล่ะพ่อไปเอาเปลี่ยนให้
เปลี่ยน
เปลี่ยนปะ
เปลี่ยนด้วย
โอเค เอาด่างมาเปลี่ยนใหม่พี่น้องด่างนี่ขาดหลายคักโพดครับ สักครู่
ปลาไปมาก
วิถีชีวิตชาวประมงนะครับ ช่วงเช้ามากอะ เพิ่นกำลังขึ้นมาท่าเรือนะเอาปลาขึ้นมา เอามาส่งแม่ค้านะครับแม่ค้ามารับปลาอยู่ท่าเรือเนาะ ท่าเรือสิอยู่ทางพูนนะครับ นายพลก็จอดรถอยู่พูนนะครับป่าบัง เป็นภูเขานะครับงามเลยพี่น้องวิวทั้งนั้น นายพลมาท่านได้ไปถ่ายให้เบิ่งเนาะ คือสิเป็นวัดนี่นะพี่น้อง
ตากฝนเมื่อคืนนี่แหละ
ตากฝนเมื่อคืน <laughs> ฝนยองเอาเมื่อคืน โอ้ย บ่มีทีบสิอยู่
เรือก็ขึ้นมาได้ มันมาเป็นหมู่
<laughs>
มาผู้เดียว
โดดเดี่ยวผู้น่ารัก
ไป
โอ้ย นำก้นกัน
เหลือจักโต
<laughs> โดดไปเบิดเลย
ไม่ได้จังหวะ ซึ่งท่านได้เข้ามา
มาอีกแล้วเรือหนึ่งลำ ตื่นเรือปะ ได้แล้วหนึ่ง <laughs> 18 โมงเช้าละ พระอาทิตย์มัวๆ นะครับ เมฆหนาปื๊ด บ่มีแดดเลย พายุเข้า ยางิบ่ แบตโทรศัพท์ก็สิเบิดบาดนี้ <laughs> แบตก็จะหมดแล้ว
บอกเขาเจ้า บอก FC ค่ะ
เป็นว่าเอาฮอดแบตเบิดเนาะพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศฝากพี่น้องอีกจักหน่อย เอาแบตเบิดก็จั่งเซานะครับ ถ้าตัดจบไปก็คือแบตเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจั่งค่อยไปสรุปผลปลาตอนนายพลเอาปลาขึ้นไปรถแล้วนะครับ จะให้ไปชาร์จแบตโทรศัพท์อยู่รถเนาะ แล้วจั่งค่อยสิสรุปผลปลาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็เอาให้ถึงแบตหมดเลย ตึ้มตั้มเนี่ยเป็นหยังตัวใหญ่อะ บ่ได้จับตัวใหญ่ดนละเด้ ก่อนสิเอาตัวใหญ่เอาตัวน้อยไปก่อนว่าซั่นว่า <laughs>
มันบ่ตีนเรือมาแล่น นะ
โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้นายพลขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาจากลำพะเนียงนะครับ บ้านคำโคกม่วงชุม เดี๋ยวนายพลพามาเบิ่งสรุปผลปลานะครับ อึ๊บ ปลาบ่ค่อยถืกนะครับพี่น้อง ผลงานนะครับ อันนี้ของยาไทยนะครับ ของนายพลที่อยู่ในนี่นะครับ กะสิน่าสิประมาณจัก 4-5 โลบ่เกินนี้นะครับ พอนายพลขึ้นมาจากลำพะเนียงนะครับ นายพลกำลังว่าสิกลับบ้าน นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศตรงนี้คือ ตัวเมืองโนนสังนะครับ ตัวเมืองอำเภอโนนสังเลยนะครับ เป็นห้วยส้มน้อยนะครับ พอดีนายพลขี่รถกำลังสิกลับบ้าน ผ่านมาเห็นเพิ่นกำลังตึกปลา พู้นครับ แม่บ้านนายพลลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจังค่อยมาติดตามกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวนายพลจะถ่ายคลิปตรงนี้ต่อเนื่องเลย คลิปต่อไป จังค่อยมาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าห้วยส้มน้อยห้วยนี้สิเป็นจังไดนะครับ สำหรับคลิปนี้นายพลสิขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ กับห้วยส้มน้อยหม่องนี้สิเป็นจังได จังค่อยมาลุ้นกันต่อ สำหรับคลิปนี้นายพลไปก่อนครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ